จวนแม่ทัพ จวนแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นชางหลาน ท่านพ่อข้าพาปรมาจารย์อิ่งผู้เชี่ยวชาญด้านลายวรยุทธ์มาแล้ว ครั้งนี้พิษในร่างของปิ่นเอ๋ออาจจะรักษาหายได้จริงๆ โจหยวนขอคารวะท่านแม่ทัพใหญ่ เสด็จพ่อให้ข้ามาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของท่านว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ไม่ค่อยจัดดีสักเท่าไหร่นัก ท่านนี้คงเป็นปรมาจารย์อิ่งสินะ ข้าได้ยินกิตติศัพท์ด้านรายวรยุทธ์ของท่านปรมาจารย์มานานแล้ว อิ่งผู้นี้ขอคารวะแด่ท่านแม่ทัพใหญ่ พิษที่บุตรชายของท่านแม่ทัพได้รับก็คือพิษมารหมอกทมิฬใช่หรือไม่ ข้าเคยพบกับผู้ที่โดนพิษมารหมอกทมิฬมาก่อน และสุดท้ายข้าก็สามารถแก้ไขพิษนั้นได้ หากท่านปรมาจารย์สามารถรักษาบุตรชายของข้าได้ ข้าจะตอบแทนท่านอย่างงามอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าท่านแม่ทัพใหญ่ไม่ต้องเกรงใจ ครั้งนี้ที่สามารถเชิญท่านปรมาจารย์อิ่งมาได้ก็ต้องขอบคุณเสด็จพ่อของข้าที่ออกหน้าให้ แบบนี้ก็เท่ากับว่าข้ารับความช่วยเหลือจากอ๋องฉีแล้ว แต่ว่าอาการป่วยของเป็นเอ๋อข้าเองก็ไม่อาจ เช่นนั้นก็คงต้องขอขอบคุณความหวังดีของอ๋องฉีแล้ว หากสามารถรักษาบุตรชายของข้าได้ข้าจะไปขอบคุณด้วยตัวเองถึงที่ เรื่องนี้ไม่ควรรีรอ เช่นนั้นก็เริ่มการรักษาเดี๋ยวนี้เลย ท่านปรมาจารย์เชิญตามข้ามา น้องเล็กอย่าได้กลัวไปเลย พวกเขามาช่วยขับพิษออกให้เจ้าแล้ว ท่านปรมาจารย์เชิญลงมือ พิษซึมเข้าสู่กระดูกของเขาแล้ว อาการหนักพอสมควร หากปล่อยไว้นานกว่านี้ข้าเกรงว่าชีวิตน้อยๆของเขาก็คงจะไม่เหลือรอดแล้ว ท่านปรมาจารย์ท่านต้องช่วยน้องชายของข้าให้ได้นะ ชิงชิงเจ้าวางใจเถอะ ท่านปรมาจารย์อิ่งมีความเชี่ยวชาญด้านวรยุทธ์อย่างลึกซึ้ง จะต้องช่วยน้องเล็กของเจ้าได้อย่างแน่นอน ท่านแม่ทัพเว่ยและคุณหนูใหญ่โปรดวางใจ ตาเฒ่าผู้นี้มีความมั่นใจ เจ้านะมานี่ถอดเสื้อผ้าของนายน้อยเว่ยออก นี่คือรายวรยุทธ์ขั้น3 ดังนั้นแม้แต่ร่างกายของเสี่ยวปินก็สามารถทนรับได้อย่างสมบูรณ์ แต่รายวรยุทธ์นี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงส่วนเสริมเท่านั้น สมกับเป็นท่านปรมาจารย์อิ่งจริงๆ ถ้าหากท่านปรมาจารย์อิ่งรักษาเว่ยปินหายได้จริงๆ เช่นนั้นพวกเราในแคว้นซังหลันนี่ก็จะทำอะไรลำบากมากแล้ว หากไม่มีการสนับสนุนจากกองทัพชางหลัน การแย่งชิงซากโบราณสถานในหุบเหวทมิฬก็จะเสียเปรียบอย่างมาก เอาละทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮือ ไม่ต้องกังวล ลายวรยุทธ์ของข้ากำลังสลายพิษในร่างกายของนายน้อย เพียงแต่กระบวนการอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยเท่านั้น น้องน้องพี่ นี่รอยดำจางหายไปแล้ว หรือว่าพิษมันหมอกทมิฬจะถูกสลายไปแล้วจริงๆอย่างนั้นหรอ ขอบคุณท่านปรมาจารย์อิง ท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อตระกูลเว่ยของข้าอย่างแท้จริง ฮ่าฮ่าฮ่าลายสลายพิษขั้น3นี่สามารถสลายพิษได้นับหมื่นชนิด พิษมันหมอกทมิฬเพียงเล็กน้อยไม่นับว่าเป็นอะไร ครั้งนี้เว่ยซางหลานติดหนี้บุญคุณครั้งใหญ่เลย คราวนี้ภารกิจของจวนฉีอ่องของพวกเราในหุบเหวทมิฬจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน องค์ชายโจหยวนท่านก็พักอยู่ในค่ายทหารไปก่อนเถอะ ช่วงนี้แคว้นชางหลานมีคนหลากหลายประเภทเข้ามาปะปนกัน มีเพียงในค่ายทหารนี้เท่านั้นที่จะปลอดภัยที่สุด องค์ชายเจ้านะรีบกลับไปที่ต้าโจตั้งแต่เนิ่นๆเถอะ นี่พวกเจ้ากำลังดีใจในเรื่องอะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่านายน้อยเว้ยหายดีแล้วนี่มันไม่น่าดีใจหรอกอย่างนั้นหรือ ถ้าหากสามารถขับพิษได้จริงๆแล้วก็สมควรจะดีใจอยู่หรอก เกรงแต่ว่าจะแซงทำเป็นรักษาเพียงผิวเผินเท่านั้น และผลสุดท้ายกลับย้อนมาทำลายตนเองอีกทีในภายหลัง นี่แม่หนูเจ้าเป็นใครมาจากไหนกัน ทำไมได้พูดจาเหลวไหลอะไรอย่างนี้ สลายพิษไปแล้วอย่างนั้นหรอ สลายพิษอะไรกันนี่มันช่างน่าขำสิ้นดี นี่นางหนูเจ้าตาบอดอย่างนั้นหรือบนตัวของเขามีพิษตรงไหนกัน ถ้าหากเจ้ายังมาวุ่นวายที่นี่อีก อย่าหาว่าตาเฒ่าคนนี้ไม่เกรงใจ งั้นก็เอาเข็มเงินมาแทงที่จุดชีพจรบนกระดูกสันหลังของเขานับจากช่วงเอวขึ้นมา3 นิ้ว ท่านแม่ทัพเว้ย ท่านปรมาจารย์อี้เดินทางมาไกลเพื่อมาช่วยนายน้อย หากยังถูกสงสัยแบบนี้อีก เกรงว่าจะทำให้เสียน้ำใจ ท่านแม่ทัพเว้ย เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของนายน้อย ทางที่ดีควรจะตรวจสอบให้แน่ชัด มิเช่นนั้นอาจจะต้องมาเสียใจภายหลังได้ นี่ใครก็ได้ไปเอาเข็มเงินมา แค่แทงที่จุดชีพจรบนกระดูกสันหลังของเขาที่ช่วงเอวขึ้นมา3 นิ้วอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วพิษทั่วร่างกายของเขาถูกไอปรมาจารย์นั่นบีบอัดมาไว้ตรงนี้ที่เดียวตรงอื่นจะแทงไปก็ไม่มีประโยชน์ นะ นี่มัน พิษมารหมอกทมิฬ ท่านปรมาจารย์อิง ข้าขอถามหน่อยได้หรือไม่ นี่มันเรื่องบ้าเรื่องบออะไรกัน ดูเหมือนว่าพิษยังจะสลายไม่หมดแฮะ นี่คงจะเป็นพิษที่เหลือตกค้างอยู่เป็นแน่เลย บางทีท่านแม่ทัพใหญ่อาจจะลองให้ท่านปรมาจารย์อิงลองดูอีกสักครั้ง รายวรยุทธ์ของเจ้านั่นไม่ใช่รายสลายพิษอะไรทั้งนั้น เจ้าเพียงแค่ใช้รายกดทับพิษ กดพิษหมอกมารทมิฬเอาไว้ชั่วคราว1 ปีให้หลัง หลังจากนั้นพิษมารหมอกทมิฬก็จะปะทุขึ้นมาอีกครั้ง และเด็กคนนี้ก็จะตกตายอย่างแน่นอน ข้าคิดว่าคนก่อนหน้านี้คนที่เจ้าใช้รายอักขระนี้ในการรักษาพิษ สุดท้ายแล้วเขาก็คงน่าจะตายอย่างอนาถ บัดซบเอ้ย คิดจะหนีอย่างนั้นหรือจับตัวมันเอาไว้รอให้ข้าไปจัดการกับมันเอง ข้าคิดว่าตอนนี้เชิญนายน้อยฉีออกไปพักผ่อนก่อนเถอะ หลังจากที่ปรมาจารย์อิ่งและฉีห้าวจากไป ตระกูลเว่ยก็ตกอยู่ในความสิ้นหวังอีกครั้ง นะน้องเล็ก นี่ทำไมเจ้าถึงต้องร้องไห้กันด้วยล่ะในเมื่อเขาก็ยังไม่ตายเลยนี่ ก่อนหน้านี้เป็นเว่ยคนนี้เองที่ตาไม่ถึงมองคนผิดเป็นคนถูก ไม่ทราบว่าคุณหนูพอจะมีวิธีช่วยลูกชายของข้าได้หรือไม่ ข้าไม่ช่วยแต่ว่าเขาสามารถช่วยลูกชายของท่านได้อะอะไรนะ ข้าเนี่ยนะสามารถช่วยได้ อะองค์ชายโจหยวนอย่างนั้นหรือ นะนี่พี่เหยาเหยาท่านอย่าแกล้งข้าแบบนั้นสิข้าจะไปมีความสามารถอะไรแบบนั้นที่ไหนกันล่ะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ท่านควรจะแสดงฝีมือให้ประจักษ์ทำให้พวกเขาตกตะลึงจนตัวสั่นหรือยังไง นี่พี่เหยาเหยาว่าแต่ข้าจะช่วยเขาได้ยังไงนะ ต้องใช้เวลา10 วัน เขาบอกข้าว่าเขาต้องเตรียมวัสดุสำหรับวาดลวดลายวรยุทธ์ เอาละดูท่าทีพี่เหยาเหยาจะมีความมั่นใจอยู่บ้างแล้วนะ ข้าจะเตรียมห้องพักรับรองในจวนของข้าไว้ให้องค์ชายและคณะพักในช่วงเวลานี้ทันที ที่นี่ปลอดภัยและจะไม่มีเรื่องผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ล่ะนะ นี่ท่านแม่ทัพใหญ่ข้าสามารถช่วยนายน้อยเว่ยได้ แต่ข้ามีเงื่อนไขอยู่2ข้อ เงื่อนไข2ข้อที่โจหยวนได้เสนอไป ข้อที่1คือให้เว่ยชางหลันช่วยเหลือตนในการช่วงชิงผลหยกทารก และรวงอัคคีวิญญาณ และอีกข้อหนึ่งขอยืมศิราเขมือบวรยุทธ์ของท่านแม่ทัพเว่ย ข้าตกลงขอเพียงองค์ชายสามารถช่วยเหลือลูกชายของข้าได้ เงื่อนไขทั้งสองข้อนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ท่านพ่อองค์ชายโจหยวนจะสามารถแก้ไขพิษมารหมอกทมิฬได้จริงๆอย่างนั้นหรือพวกเราจะเชื่อเขาดีไหม ตอนนี้ก็คงต้องลองเสี่ยงดูหวังว่าเขาจะไม่มาหลอกข้าอีกคน และภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องรับรองของแม่ทัพเว่ยจวนแม่ทัพ ฝ่าบาทนี่ท่านสามารถแก้ไขพิษมารหมอกทมิฬได้จริงๆอย่างนั้นหรือ หากเจ้าถามข้าได้แล้วข้าจะไปถามใครล่ะเนี่ย หาให้ตายเถอะฝ่าบาทเช่นนั้น10 วันหลังจากนี้พวกเราจะต้องถูกขับไล่ออกจากแคว้นชางหลันแล้ว นี่พี่เหยาเหยาท่านกำลังล้อข้าเล่นอยู่หรือเปล่าด้วยระดับฝีมือของท่านการแก้พิษมารหมอกทมิฬท่านก็แค่โบกสะบัดมือนิดหน่อยก็สามารถแก้ได้แล้วไม่ใช่หรอ เฮ้เจ้าหมอนั่นจะต้องฝันไปอย่างแน่ๆถ้าคิดว่าข้าจะช่วยเหลือหลังจากที่มาขู่ข้าก่อนหน้านี้ฝันไปเถอะ นะนี่ไม่คิดเลยว่าเทพธิดาตัวน้อยจะใจแคบขนาดนี้ ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลายวรยุทธ์ขับพิษเลยอีกอย่างพิษมารหมอกทมิฬนี่ก็เป็นปัญหาที่ยุ่งยากมากเลยจริงๆนะพี่เหยาเหยาข้าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงกันข้าจะสอนเจ้าเอง มันไม่น่าจะยากที่จะสามารถแก้ไขพิษมารหมอกทมิฬด้วยตัวของเจ้าเองตราบใดที่เจ้าทำตามคำแนะนำของข้านอกจากนี้ให้เจ้ารีบเตรียมส่วนผสมเหล่านี้ที่ข้าเขียนไว้ พระพี่เหยาเหยานี่มันจะโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าทั้งหมดนี่เป็นเลือดพิษจากสัตว์อสูรทั้งนั้นเลย พี่เหยาเหยานี่ท่านกำลังจะฆ่านายน้อยเว้ยอย่างนั้นหรือ เจ้าพูดจาเหลวไหลอะไรกันนี่เป็นส่วนผสมทั้งหมดสำหรับลายกัดกร่อนพันพิษ เขาเรียกวิธีนี้ว่าเอาพิษล้างพิษยังไงล่ะ ถึงอย่างนั้นมันจะไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมนะ นี่ได้โปรดเตรียมของเหล่านี้ให้ข้าด้วยขอรับ ดูจากท่าทางขององค์ชายแล้วนี่มันถ้าจะไม่ดีข้าควรเตรียมตัวหนีไว้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น พี่เหยาเหยางั้นเราควรจะเริ่มเรียนลายอักขระต้นกำเนิดกัดกร่อนพันพิษเมื่อไหร่กัน พวกเราจะเริ่มกันตอนนี้เลยไหม ไม่ละวันนี้ข้ารู้สึกเหนื่อยมากแล้วเอาเป็นว่าข้าจะเริ่มสอนเจ้าในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน หาช่างเป็นพี่สาวที่ใจแคบอะไรขนาดนี้พี่เหยาเหยาของข้าคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆถึงแม้จะไม่ใช่คนพูดจาโหดร้ายแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำให้ขุ่นเคือง และเวลา 10 วันก็ใกล้เข้ามาแล้ว พลังทั้งหมดของโจหยวนที่ทุ่มเทให้กับการเรียนรู้รายอักขระต้นกำเนิดกัดกร่อนพันพิษ เพราะว่าวิธีการที่เหยาเหยาเลือกในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงไปหน่อย และมีความเป็นไปได้สูงที่เว่ยปินผู้บอบบางอาจจะตายได้หากเกิดข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ดังนั้นโจหยวนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเพิ่มความกระตือรือร้นของตนเองเป็น2เท่า เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ถูกเว่ยชางหลานไล่ฆ่าหลังจากคลุ้มคลั่งเพราะสูญเสียลูกชายของเขาไป ข้ารู้ว่าองค์ชายโจหยวนทำได้ จริงงั้นหรือ องค์ชายให้ข้าเตรียมของมีพิษมากมาย ข้าไปเตรียมตัวหนีดีกว่า ท่านพ่อพวกเราจะปล่อยให้องค์ชายโจหยวนรักษาน้องเล็กจริงๆอย่างนั้นหรอ พวกเราควรจะหาวิธีอื่นดีไหม องค์ชายคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากๆ เขาควรรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาไม่คิดให้รอบคอบก่อนจะรักษาเสี่ยวปิน ของทั้งหมดที่พวกเขานำมาเป็นพิษทั้งนั้น พวกเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ปล่อยให้พวกเขาทำสิ่งที่พวกเขาต้องการไป พวกเราจะรอดูว่าเหวยชางหลันจะคลั่งหรือไม่ ถ้าเหวยปิ่นตายเพราะการกระทำของพวกเขา หากเขาทำผิดพลาดใดๆ หาโอกาสแอบยุยงให้เว่ยชางหลันโกรธเคืองอย่างถึงที่สุด พวกเราจะปล่อยให้โจหยวนออกจากจวนแม่ทัพใหญ่ทั้งเป็นไปไม่ได้ เอาละข้าพร้อมแล้วในตอนนี้ ไปกันเลย วันนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะอยู่หรือตาย